กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Farm Planet ครับ เรามาอัปเดตข่าวสารสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตร รายละเอียดในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กำหนดนโยบายโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อการผ่อนคลายปัญหาด้านราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ไม่เสถียรและให้เกษตรกรได้รับผลประโยชน์จากการดำเนินมาตรการของภาครัฐอย่างทั่วถึง เกษตรกรได้รับผลตอบแทนจากการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมและป้องกันความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของราคา มีรายได้แน่นอน ลดปัญหาการขาดทุนจากการผลิตและช่วยเหลือเกษตรกรทุกครัวเรือนโดยที่กลไกการซื้อขายในตลาดเป็นปกติ มีการแข่งขันรับซื้อ จึงได้จัดทำโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นอกจากนี้ยังได้มีมาตรการในการผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรและธกส.สนับสนุนสินเชื่อแก่กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และสถาบันเกษตรกรที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์นำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการรวบรวมหรือรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากเกษตรกรผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับกรมส่งเสริมการเกษตรเพื่อจำหน่ายแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและช่วยดูดซับปริมาณผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในช่วงที่ผลผลิตออกมาก จากในช่วงฤดูนาปีที่ผ่านมาเกิดภัยธรรมชาติฝนแล้งฝนทิ้งช่วงและอุทกภัยสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่เพาะปลูกข้าวในหลายจังหวัดส่งผลกระทบต่อการทำนาในปีการผลิตต่อไปเป็นอย่างมากซึ่งพื้นที่ปลูกข้าวที่เสียหายส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียวทำให้เกษตรกรขาดแคลนเงินทุนและเมล็ดพันธุ์ข้าวและอาจก่อให้เกิดปัญหาต่อการตลาดข้าวไทยในอนาคตกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงต้องดำเนินการแก้ปัญหาเพื่อให้การผลิตข้าวของเกษตรกรมีประสิทธิภาพและรักษาระดับปริมาณคุณภาพผลผลิตของข้าวไทยโดยมีกรมการข้าวเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ทันฤดูทำนา
เมล็ดพันธุ์ในส่วนของกรมการข้าวที่รับผิดชอบ ประมาณสัก 70% ที่เราแจกจ่ายไปแล้วนะครับจากพื้นที่ 600,000 กว่าไร่นะครับเมล็ดพันธุ์ 34,000 ตัน ตอนนี้เราก็เริ่มแจกทยอยแจกไปแล้วเนี่ยประมาณเกือบ 20,000 ตัน นะครับแล้วก็คิดว่าเหลืออีก 14,000 ตันเนี่ย ในส่วนของที่เราจะจัดซื้อกับสหกรณ์การเกษตร ก็คิดว่าน่าจะแจกจ่ายให้กับพี่น้องได้ประมาณกลางเดือนมิถุนาเป็นต้นไปนะครับพี่น้องเกษตรกรบางส่วนที่ทำนาดำก็จะได้นำข้าวดังกล่าวไปตกกล้าแล้วก็ทำนาดำพอดีก็จะไม่สายเกินไปนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการจัดซื้อจัดจ้างอยู่เรามีพื้นที่แผนแจกจ่ายอยู่ทั้งหมด 34 34 จังหวัดนะครับ ที่พื้นที่ที่พี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบในปีที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ดำเนินการไปเกือบแล้วเสร็จเหลือแต่ส่วนของ ที่เราจะจัดซื้อกับกรมส่งเสริมสหกรณ์หรือว่าสหกรณ์ต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณ 14,300 ตันนะครับแบ่งเป็นข้าว มะลิ105 ประมาณ 13,000 ตันแล้วก็ที่เหลือก็เป็นข้าวกข6นะครับ
โดยกรมการข้าวได้จัดทำโครงการรักษาระดับปริมาณและคุณภาพข้าว ปีการผลิต 2563/2564 โดยการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์เพื่อช่วยเหลือชาวนาที่ประสบภัย ซึ่งจะให้การสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวแก่ชาวนา 10 กิโลกรัม ตามพื้นที่ปลูกข้าวจริงที่ประสบภัย แต่ไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ โดยจำนวนดังกล่าวนี้ทางกรมการข้าวได้ร่วมมือกับเครือข่ายศูนย์ข้าวชุมชนในการจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีกลุ่มข้าวหอมมะลิและกลุ่มข้าวเหนียวไวต่อช่วงแสงให้เพียงพอและทันต่อความต้องการของชาวนา
กรมการข้าวเนี่ยก็จะมีแปลงสำรองเมล็ดพันธุ์ นะครับกับแปลงสำรองเมล็ดพันธุ์ที่มีเกษตรกร เป็นผู้ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ให้กับกรมการข้าวอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีแปลงสำรองอยู่ นะครับ เราก็จะทำแปลงสำรองไว้ประมาณ 20-30% เมล็ดพันธุ์ตรงนี้ก็สำรองไว้ก็คือได้มาจากศูนย์ข้าวชุมชนทั้งหมดนี่แหละครับศูนย์ข้าวชุมชนกับนาแปลงใหญ่ นะครับที่กรมการข้าว ได้ลงไปส่งเสริมให้กับพี่น้องและสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรศูนย์ข้าวชุมชนและนาแปลงใหญ่ผลิตเม็ดพันธุ์เราก็ได้เมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่งมาจากแปลงนั้นนะครับ ส่วนในของกรมการข้าวในของกองเมล็ดเนี่ยเราก็จะมีเกษตรกรที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้รับสมาชิกเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นเพราะว่าเรากำลังขยาย กำลังผลิตให้เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ก็ คาดว่าในปีผลิต 2563/64 เนี่ยเราจะผลิตถึง100,000 ตันนะครับ
สำหรับเมล็ดพันธุ์ที่พี่น้องเกษตรกรได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าวจะมีมาตรฐานที่แตกต่างกันไป เนื่องจากมีการจัดซื้อกับสหกรณ์และศูนย์ข้าวชุมชน แต่ก็จะได้รับเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพเช่นเดียวกันสำหรับนำไปปลูกทดแทนข้าวที่เสียหาย ได้ผลผลิตสำหรับบริโภคในครัวเรือน และนำส่วนที่เหลือไปจำหน่ายทำให้มีรายได้ในการดำรงชีพต่อไป
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการด้านวิศวกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกดร.วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสปก.กล่าวว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้เป็นการสร้างความร่วมมือและพัฒนางานด้านวิศวกรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกันของทั้งสองฝ่าย ให้มีความเข้มแข็งและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศโดยรวม ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS และองค์ความรู้วิชาการด้านการสำรวจ ตลอดถึงการเพิ่มศักยภาพบุคลากรของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ให้มีความรู้และมีศักยภาพในการทำงานเพิ่มมากขึ้น จึงต้องมีความร่วมมือกับหน่วยงานที่มีศักยภาพ และความเชี่ยวชาญมาสนับสนุนในด้านต่างๆ อาทิ การส่งเสริมสนับสนุนทางด้านการศึกษา การฝึกอบรม การฝึกงานแก่บุคลากร การจัดทำโครงการวิจัยและพัฒนาใช้ทรัพยากร เช่น นักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญ ข้อมูล เครื่องมือ อุปกรณ์ สถานที่ ตลอดจนปัจจัยอื่นๆ การพัฒนาบุคลากร โครงสร้างพื้นฐาน การถ่ายทอดองค์ความรู้ รวมทั้งการบริหารจัดการต่างๆ ที่จะเอื้อต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การพัฒนาการจัดเก็บข้อมูลระบบคลาวด์ การพัฒนาการสำรวจรังวัดโดยวิธีแผนที่ชั้นหนึ่ง ด้วยระบบโครงข่ายการรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจนสำหรับบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้จะมีการประเมินผลทุกๆ 4 ปี ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายในการพัฒนาองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีร่วมกันแล้ว ยังเป็นประโยชน์แก่เกษตรกรในพื้นที่สปก.ในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตให้สอดคล้องกับเป้าหมายของสปก.ที่อยากเห็นเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน อยู่ได้อยู่ดีมีความสุข
เพื่อให้การพัฒนาของสปก.การทำงานของสปก.ตอบโจทย์ ครับเรื่องของความยั่งยืนนะครับให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ได้อยู่ดีมีความสุขในพื้นที่เรารวมทั้งเรื่องของการสร้างช่องทางนะครับหรือว่าสร้างความเข้มแข็งให้กับ การพัฒนาเรื่องของการทำงานของสปก.ด้วยนะครับเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเรามุ่งมั่นที่ให้บุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของสปก.นี่นะครับแข็งแรงเข้มแข็งแล้วก็มีการพัฒนาให้ทัดเทียมกับ เทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็ เรื่องของการพัฒนาของโลกที่เปลี่ยนไปด้วยครับ
นายคันชิตสุขเสถียรรองเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช.เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในพื้นที่เกษตรแปลงใหญ่ภาคตะวันออกให้ได้รับการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหารมกส 9001-2556 ปี 2563 เพื่อนำเสนอการปรับรูปแบบการดำเนินโครงการให้สอดคล้องกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนแปลงใหญ่ โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการทดสอบเนื้อสัมผัสสินค้าทุเรียน โดยการผ่าทุเรียนผลสดของกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่จังหวัดตราด และการตรวจหาสารตกค้างตามมาตรฐานสินค้าเกษตร มกส 9002-2559 โดยส่งตัวอย่างทุเรียนของเกษตรกรให้กับบริษัท ศูนย์ห้องปฏิบัติการและวิจัยทางการแพทย์และการเกษตรแห่งเอเชียจำกัด
ก็ในวันนี้นะครับสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะครับได้จัดทำการประชาสัมพันธ์โครงการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรผู้ปลูก ทุเรียนในพื้นที่เกษตรแปลงใหญ่นะครับซึ่งเราได้ดำเนินการที่ทาง จังหวัดตราดนะครับ เพื่อให้เขาเกษตรกรเนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหารเราก็ไปดำเนินการนะครับสุ่มนะไปฝึกให้เกษตรกรเนี่ยเตรียมความพร้อมในการที่จะขอการรับรองเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะ ยื่นขอการรับรองจากกรมวิชาการเกษตร120 รายในขณะเดียวกันเนื่องจากข้อจำกัดทางด้านการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับเรา จะทำยังไงที่จะให้เกษตรกรเนี่ยสามารถขายผลผลิตทางการเกษตรได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องออกไปวิ่งไปขายที่ตลาดหรือส่งที่โรงนะครับเราก็ ในเกษตรกร 120 รายนี้นะครับเราก็ใช้ระบบ DGT Farm ซึ่งใจสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเนี่ยเป็น ดำเนินการอยู่นะครับก็ไปฝึกเกษตรกรให้สามารถขายผลผลิตได้ นะครับในระบบออนไลน์ รวมทั้งสามารถให้เมื่อเกษตรกรถ้าผ่านการรับรอง GAP จากกรมวิชาการเกษตรแล้วเราจะนำโครงการไอ้ QR Test on Cloud ก็คือว่าให้เกษตรกรเนี่ยติดเครื่องหมาย Q เพื่อรับประกันผลผลิตรวมทั้งมี QR code เพื่อให้ตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าผลผลิตที่เขาผลิตได้เนี่ยเป็นผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ในช่วงหน้ามีข่าวสารสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรที่แน่นเอียดเลย ติดตามได้ในช่วงถัดไปครับ